ต่าย ชุติมาเผยนิสัยแท้จริงทิมพิธาอดีตสามีที่หลายคนคาดไม่ถึง เรียกได้ว่าเวลานี้ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกระแสกำลังมาแรงและกำลังเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากในส่วนด้านชีวิตส่วนตัวทิมพิธานั้นได้เคยสมรสกับต่าย ชุติมาทีปนาถนักแสดงชื่อดังซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ได้หย่าขาดจากกันแล้วโดยมีทายาทด้วยกัน1คนคือเด็กหญิงพี่พิมพ์ลิ้มเจริญรัตน์หรือน้องพี่พิมพ์ล่าสุดต่าย ชุติมาได้ออกมาเปิดใจในรายการแย่งซีนทางช่อง 8 โดยมีพิธีกรคือแพรรี่ไพวันซึ่งในรายการแพรรี่ได้มีการถามตอบกับสาวต่ายเกี่ยวกับนิสัยส่วนตัวของอดีตสามีทิมพิธาและลูกสาวน้องพี่พิมพ์ดังนี้ น้องอายุ7 ขวบเขาเข้าใจความสัมพันธ์ของพ่อแม่ดีไหมต่ายตอบว่าเข้าใจเราเหมือนสอนเขามาตั้งแต่ 2-3 ขวบรู้เรื่องแล้วตอนนั้นอาจจะอารมณ์แบบอยากให้พ่อแม่อยู่ด้วยกันก็จะบอกว่าพ่อกับแม่ต้องทำงานจะบอกอะไรลูกต้องปรึกษาคุณหมอตลอดเราไม่อยากให้เกิดแผลในวัยเด็กพอลูกโตขึ้นตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วรับรู้ได้พ่อแม่ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วเราอธิบายความจริงว่าอยู่ด้วยกันแล้วเป็นแบบนี้อยากให้เขาเติบโตมากับความจริง แพรรี่ถามว่าน้องติดใครมากกว่ากันต่ายตอบว่า ติดทั้งคู่แต่เขาจะอ้อนคุณพ่อเพราะคุณแม่เป็นระเบียบเยอะแต่คุณพ่อเขาจะค่อนข้างสบายๆพ่อเขาก็จะห่วงลูกเป็นพิเศษเจอกันช่วงเทศกาลมากกว่า ล่าสุดวันเกิดพี่พิมพ์ตกลงกันยังไงเริ่มจากพี่พิมพ์อยากกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาก็หาโอกาสที่เหมาะสม แพรรี่ถามว่า คุณพ่อเขาเป็นคนแบบไหนต่ายตอบว่า เป็นคุณพ่อโรแมนติกกับลูกสาววาเลนไทน์ก็ซื้อดอกไม้ให้ลูกทุกปีเคยฝากมาถึงมามีไหมพูดได้หรอเอาเถอะหวานๆก็มีแบบว่าป้าป๋าคิดถึงมีนะ แพรรี่ถามว่าเขาลงการเมืองเต็มตัวมีเวลาให้ลูกไหม ต่ายตอบว่าเขาก็ทำเต็มที่ของเขาเวลาที่เขาว่างจากงานเขาก็จะอยู่กับลูกตลอดคิดยังไงตอนนี้เขาฮอตมีคนหมายตาหมายใจเขาเยอะแยะ ก็ยินดีกับเขาด้วยเป็นสามีแห่งชาติไปแล้ว